สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน บ่ายวันจันทร์นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ยหวังว่าทุกคนคงสบายดีเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินส้มตำสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ ทักทายบ่ายวันจันทร์นะคะ บ่ายวันจันทร์ของที่นี่นะคะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีเนาะ <laughs> มาค่ะ มากินส้มตำกับสาวมุกดาหาร โอ้ยรู้สึกอยากกินน้ำอัดลมค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้กินน้ำอัดลมนานมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยไปได้โคคาโคล่ามานะคะ ก็คือโค้กเนาะ น้ำโค้กทุกคนน้ำโค้ก น้ำโค้กบ้านเฮา มาค่ะ มากินกับสาวมุกดาหาร เดี๋ยวขอกินน้ำโค้กก่อน โอ้ยคอแห้งคอแห้ง ชื่นใจ โค้กกับน้ำแข็งนะคะ มาค่ะ วันนี้ได้อะไรคะ วันนี้ได้ส้มตำนี่โซนเพื่อนๆเบิ่งแล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะ แบบเจ้านี้แบบนิ่มมาก ขนมจีนแช่แข็งไม่ใช่ขนมจีนเอามาต้มเอานะคะเพื่อนๆ ก็ได้ไส้กรอกนะคะ เป็นไส้กรอกบราซิลนะคะ เปลี่ยนตอนนั้นลองเยอรมันนี่ของบราซิลเนาะ ก็เนี่ยค่ะพริกหวานนะคะพริกหวานนะคะ แล้วก็ได้ผักนะคะทุกคนเนาะ มันแบบไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่นะคะ ได้ผักเนาะ กล้วยนะคะขาดไม่ได้เลยจริงๆ แล้วก็ผักนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่นะคะที่ไปเก็บมาเยอะเลยคะน้านะคะ ตั้งขึ้นช่ายเนาะ ตั้งฉาย ตั้งฉายเนาะ มาค่ะทุกคน มากินกับสาวมุกดาหาร เสียงอะไรเนาะตำใส่กุ้งนะคะทุกคน เป็นกุ้ง กุ้ง กุ้ง เดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อย แซ่บค่ะ อืม นี่ค่ะเป็นกุ้ง กุ้งอร่อยมาก อืม อร่อยทุกคน ตำเองแซ่บเองอร่อยเองใส่ให้กรอบแซ่บเผ็ดค่ะ อืม อืม อร่อยมาก ขนมจีน ขนมเส้นบ้านเฮาค่ะ ขนมเส้น ขนมเส้นเนาะ กินคนเดียวค่ะ กินคนเดียวก็แซ่บคนเดียว เวลามันอยากกินนะ ไม่ต้องชวนใครก็ได้มั้ง ใช่ <laughs> ไหมคะทุกคน มาค่ะ มากินเพื่อนสาวมุกดาหาร อืม กินกับเพื่อนชาว ยูทูบ แล้วเนี่ย ได้มาหุงเหลืองมาค่ะ มะละกอเหลือง ที่นี่เขาจะไม่ค่อยกินมะละกอเขียวกันนะคะ ฝรั่งเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องเอามาตำ แต่ฝรั่งก็ไม่กินนะคะ แต่เราเอามาตำ ขนมจีนก็สวยๆทุกคน เส้นแบบเล็กมาก แบบนี้ชอบ เดี๋ยวจะทำน้ำขนมจีนกินอีกอยู่ น้ำปลา มีปลาเยอะมากเลยค่ะ ที่ตู้เย็น เอาไว้วันไหนว่างก่อนค่ะ อร่อยมาก ต้องกินมือทุกคนมันจะแซ่บๆเนาะ เพื่อนๆได้อะไรกินนะคะ เม้นมาเล่าให้ฟังหน่อยเด้อ ชอบเหมือนกันหรือเปล่า ขาดไม่ได้เลยส้มตำ เส้นแบบ เหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ เอามาคลุกกับน้ำ เอามาคลุกกับน้ำมังหุง แซ่บ มีกุ้งนะคะทุกคนกุ้งสด มันแบบได้ความนัวมาก นัวจริง อร่อยค่ะ ผัก มาเด้อ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า แบบนี้ได้ใจ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ขาดไม่ได้เลยพริก แซ่บแฮง ได้ขนมจีนนี่ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะแซ่บแซ่บอีหลี แซ่บอีหลีค่ะมาเด้อมาเด้อเพื่อนๆค่ะ อืม คำใหญ่ ดูกุ้ง ใหญ่มาก เผ็ดแต่ว่าสะใจเป็นคนชอบกินเผ็ดค่ะกินเผ็ดมากเลย เผ็ดนี่ขาดไม่ได้จริง อู้ ผักนี้ จะขอไปกินกับซุกี้เนาะ แต่ว่าเราเอามากินสดก็ได้ค่ะ อร่อยดี ตอนนี้ ห้าโมงเย็นนะคะที่กินข้าวกุ้งใหญ่มาก แซ่บ แซ่บจนลืมกินน้ำ มาทุกคนมากินน้ำกันมาแซ่บน้ำกัน มะละกอก็หาแบบดิบยากมาก เห็นแล้วแบบนี้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อู้เผ็ด จะเปลี่ยนเป็นใช้ช้อนแล้วนะทุกคนมะละกอมัน มันสุกนะ พอมันสุกแล้วมันก็ จะเละๆนิดนึงค่ะแต่ก็แซ่บอยู่ไม่ใช้ช้อนแล้วทีนี้ ได้อยู่ มันต้นหอม ผักนี้อร่อยค่ะมันกินกับซุกี้เนาะแต่ว่าเรามากินกับส้มตำก็อร่อยค่ะ มาทุกคน ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่มากินเป็นเพื่อนสาวมุกดาหารเนาะ กินข้าวคนเดียวทุกวัน เพื่อนทักมา อืมเพื่อนทักมา กินขนมจีนหมดเลยค่ะ อิ่มเริ่มอิ่มแซ่บแห้ง แซ่บค่ะ เริ่มอิ่ม เวลากินอะไรที่เราอยากกินมันก็แซ่บนะทุกคนแบบ ไส้กรอกไส้กรอกบราซิลค่ะ มันจะมี บราซิลไส้กรอกเยอรมันก็มีของออสเตรเลีย ใช้ได้ค่ะ แซ่บ แซ่บอีก ส้มตำต้องกินเวลาที่เราอยากกินนะคะ ถ้าเราไม่อยากกินกินยังไงก็ไม่แซ่บ แต่ถ้าเราอยากกินตำยังไงก็แซ่บ กุ้ง ใหญ่มาก แซ่บจะลืมกินคะน้า บรอกโคลี่ทุกผิด ว่าคะน้าบรอกโคลี่ เกลี้ยง ทุกอย่างหมดแล้ว เหลือแต่กุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน ใหญ่และสดมาก เผ็ดค่ะแซ่บ อิ่ม อิ่มมาก เป็นกำลังใจให้ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ที่กำลัง จะทำให้ผ่านกฎนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน สู้ไปด้วยกันเนาะเป็นกำลังใจให้กัน โอเค กินเสร็จก็จะตามไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดนะคะ หรือว่าทาง inbox คอมเมนต์มานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกท่านเนาะที่ทักทายกัน หมด เหลือแต่กุ้งค่ะ แซ่บเผ็ดมาก เผ็ด แต่แซ่บมากทุกคน เดี๋ยวเอาเอาบ้าง แอลมอนด์แก้เผ็ดค่ะ มันเผ็ดมาก แอลมอนด์กรอบมากนะคะ เป็นแอลมอนด์แพ็ค เผ็ดมาก ไม่ไหวทุกคนอิ่มมาก สุดท้าย กล้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะที่มากินส้มตำนะคะเผ็ดๆนะคะกับ ขนมจีนนะคะกับสาวมุกดาหารเนาะชีวิตในออสเตรเลียนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ไวรัสนะคะที่เราทราบกันยังไม่ได้หายไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้สาวมุกดาหารด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเผ็ด